สวัสดีนักเรียนชั้นป .3 ทุกคนนะคะ เราก็มาเจอกันในคาบวิชาวิทยาศาสตร์นะ ในหน่วยการเรียนรู้ที่ 1 เรื่องการเรียนรู้วิทยาศาสตร์นะคะ การเรียนรู้วิทยาศาสตร์เนี่ย เขาจะแบ่งออกเป็นอะไรบ้าง ไปดูกัน เขาจะแบ่งออกเป็น 3 ข้อย่อยด้วยกัน ก็คือมีอะไรบ้าง กระบวนการทางวิทยาศาสตร์เนี่ย มันก็คือจะเป็นกระบวนการหรือวิธีการหรือขั้นตอนที่ใช้ในการค้นหาความรู้แก้ปัญหาต่างๆ ซึ่งมันก็จะแบ่งออกได้เป็น 3 ขั้นตอนหรือ 3 ประเภทนะขั้นตอนที่ 1 ก็คือวิธีการทางวิทยาศาสตร์ที่เรากำลังจะเรียนในเรื่องต่อไปนะ ต่อไปเป็นกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ แล้วก็จิตวิทยาศาสตร์นะ เรามาดูเรื่องแรกกันก่อนเลยลูก วิธีการวิทยาศาสตร์วิธีการวิทยาศาสตร์คืออะไร คือขั้นตอนการทำงานอย่างเป็นระบบนะของนักวิทยาศาสตร์ที่ใช้ในการค้นหาความรู้อย่างเป็นขั้นตอนทางวิทยาศาสตร์ ซึ่งมันก็จะมี 5 ขั้นตอนได้แก่ขั้นตอนที่ 1 คือการระบุปัญหา การระบุปัญหายังไง เป็นการตั้งคำถามที่เกิดจากสิ่งที่เราสังเกตหรือสิ่งที่เราดูต่างๆอย่างละเอียดรอบคอบนะ พอเราระบุปัญหาได้แล้วอย่างเช่นเขาถามว่าทำไมแอปเปิลที่ปอกเปลือกแล้วถึงสีเปลี่ยนไปนักเรียนสงสัยไหมคะ ต่อไปตั้งสมมุติฐาน ตั้งสมมุติฐานยังไง เป็นการคาดคะเนคำตอบของคำถามนะ ที่เราจะต้องศึกษาไว้ล่วงหน้า โดยที่คาดคะเนจากความรู้เดิม อย่างเช่นแอปเปิลที่ไม่มีเปลือกหุ้มอาจจะทำให้แอปเปิลเปลี่ยนสีไปได้ ใช่หรือเปล่านะ ต่อไปเป็นการรวบรวมข้อมูล รวบรวมข้อมูลยังไง ก็คือเราก็อาจจะค้นหาข้อมูลต่างๆ ด้วยวิธีการต่างๆ อย่างเช่นการสำรวจ การทดลอง เพื่อที่จะให้ได้ข้อมูลของมันเนี่ย มานะ เขาก็ลองสืบค้นข้อมูล เด็กผู้ชายคนนี้ก็ลองสืบค้นข้อมูลเกี่ยวกับการเปลี่ยนสีของเนื้อแอปเปิลดู ทำไมเวลาปอกเปลือกขึ้นมาแล้วเนี่ย แอปเปิลจึง มีสีดำนั่นเองนะ พอรวบรวมข้อมูลเสร็จเราก็ต้องมาวิเคราะห์ข้อมูล วิเคราะห์ข้อมูลเพื่อที่จะเป็นการนำข้อมูลที่เรารวบรวมมาได้เนี่ยอาจจะมีหลายวิธีการหลายอย่างหลายสิ่ง เพื่อที่จะมาสรุปผลแล้วก็แปลความหมายของมันออกมานะเด็กผู้ชายคนนี้เขาบอกว่าเมื่อเราปอกเปลือกออกแล้วจะทำให้เนื้อแอปเปิลสัมผัสกับก๊าซออกซิเจนในก๊าซในอากาศจนเกิดปฏิกิริยากับสารเคมีที่อยู่ในแอปเปิลจึงส่งผลให้ทำให้เนื้อแอปเปิลเนี่ยเปลี่ยนสีจากสีเหลืองเป็นสีคล้ำได้นั่นเองนะคะ ต่อมาขั้นตอนสุดท้ายคือขั้นตอนการสรุปผล สรุปผลที่ได้ก็คือสรุปผลที่ได้จากการวิเคราะห์ข้อมูลจากการตรวจสอบข้อมูลที่ผ่านมา ว่าคำตอบที่เราคาดคะเนไว้อะมันถูกต้องไหม อาจจะต้องแบบ วิธีการเนี้ยสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันของเราได้นะคะ ใช่ว่าหากเราปอกเปลือกแอปเปิลทิ้งไว้ แล้วสีของแอปเปิลเปลี่ยนไป เกิดจากแก๊สออกซิเจนที่อยู่ในอากาศทำปฏิกิริยากับสารเคมีอยู่ในแอปเปิลจะทำให้สีของแอปเปิลเปลี่ยนไป โดยเราจะสามารถป้องกันก็คือถ้าไม่อยากให้แอปเปิลเปลี่ยนสี เราต้องเอาไปแช่ในน้ำเกลือสักครู่นะคะ เดี๋ยวดูมีคลิปวิดีโอให้ดู จบลงไปแล้วนะคะกับวิดีโอซึ่งเขาก็จะสรุปสั้นๆเกี่ยวกับการ กระบวนการทางวิทยาศาสตร์นั่นเองนะคะที่เขาใช้วิธีการทดลองโดยใช้กุ้งใช่ไหมลูก ต่อไปเป็นทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์คืออะไรก็คือความสามารถและก็ความชำนาญการในการค้นหาคำตอบ และก็แก้ปัญหาต่างๆได้อย่างถูกต้องเหมาะสมซึ่งกระบวนการนี้จะเป็นสิ่งจำเป็นเลยสำหรับการเรียนวิทยาศาสตร์ของเรานะคะเพราะมันจะให้เราหาความรู้ได้อย่างเป็นระบบมีความถูกต้องซึ่งจะแบ่งออกเป็น2ขั้น 2ขั้นและมี14ทักษะขั้นที่1ก็คือขั้นพื้นฐานนะขั้นพื้นฐานก็จะมีการสังเกต สังเกตโดยใช้ประสาทสัมผัสอย่างใดอย่างหนึ่งนะอย่าง หลายหรือหลายอย่างรวมกันอย่างเช่นตาหูลิ้นผิวกายจมูกอะไรอย่างนี้เพื่อค้นหารายละเอียดต่างๆนะคะต่อไปเป็น 2การจำแนกประเภท การจำแนกประเภทอย่างเช่นการเป็นการจัดกลุ่มการแบ่งจำพวกสิ่งต่างๆนะของการเรียงหรือการเรียงลำดับวัตถุเหตุการณ์ต่างๆออกเป็นหมวดหมู่โดยเราจะใช้ความเหมือนหรือความแตกต่างกันนะเป็นเกณฑ์ในการจำแนกวัตถุหรือสิ่งต่างๆนะคะต่อไปเป็นทักษะในการวัด ทักษะในการวัดหรือ ก็คือเป็นการเลือกเครื่องมือที่หรือเครื่องใช้ต่างๆนะเพื่อการวัดและหาปริมาณของสิ่งต่างๆออกมาเป็นตัวเลข ได้อย่างถูกต้องเหมาะสม รวมทั้งบอกหรือระบุหน่วยตัวเลขของสิ่งนั้นๆได้อย่างถูกต้อง อย่างเช่นถ้านักเรียนอยากจะชั่งน้ำหนักของตัวนักเรียนเองนักเรียนสามารถเอาตัวนักเรียนเนี่ยไปชั่งบนเครื่องชั่งผลไม้ได้ไหม ก็ไม่ได้ดังนั้นนักเรียนต้องมีทักษะในการเลือก สิ่งที่จะมาชั่งน้ำหนักที่จะมาวัดส่วนสูงของนักเรียนให้ได้ดีนะคะต่อไปเป็นทักษะในการใช้จำนวนนะเป็นการใช้ความรู้ด้านจำนวน และการคำนวณนะโดยการนับจำนวนหรือการคิดคำนวณเพื่อบรรยายหรือระบุรายละเอียดเชิงปริมาณของสิ่งที่สังเกตและทดลองได้ เราอาจจะบรรยายบรรยายยังไงหรือระบุรายละเอียดยังไงอย่างเช่นลูกแตงโม บรรยายยังไงลูกแตงโมมีลักษณะยังไงมันก็จะมีนักเรียนก็ลองดูว่ามีลักษณะยังไงมีปริมาณยังไงน้ำหนักเป็นขนาดไหนอะไรประมาณนี้นะต่อไปเป็น ข้อ5เป็นทักษะการลงความเห็นจากข้อมูล ก็คือเป็นการใช้ความคิดจากประสบการณ์หรือความรู้เดิมเพื่ออธิบายข้อมูลนะอธิบายข้อมูล ที่จากการสังเกตได้อย่างมีเหตุผลโดยอาศัยข้อมูลสารสนเทศหรือ สิ่งที่เคยเก็บรวบรวมไว้ในอดีตนะคะต่อไปข้อ6ข้อ6เป็นการมีทักษะในการกระทำหรือการสื่อความหมายของข้อมูล ก็คือเป็นการนำข้อมูลที่เรารวบรวมได้เนี่ยจากวิธีการต่างๆเนี่ยมาจัด หรือมากระทำให้อยู่ในรูปแบบที่มีความหมายหรือมีความสัมพันธ์กันมากยิ่งขึ้นหรือไม่ก็อย่างเช่นเอามาทำเป็นแผนภาพแผนภูมิเป็นกราฟหรือการเขียนบรรยายต่างๆเพื่อให้คนอื่นเข้าใจ มากได้ง่ายขึ้นประมาณนั้นนะคะต่อไปข้อ7เป็นการหาความสัมพันธ์ของสเปซกับเวลายังไงก็คือเป็นการหาความสัมพันธ์ ของสิ่งต่างๆระหว่างพื้นที่ที่อยู่อะไรอย่างนี้เป็นความสัมพันธ์ของวัตถุเมื่อเวลาผ่านไป วัตถุนั้นจะเป็นอย่างไร นะ ต่อไปเป็นข้อสุดท้ายเป็นการพยากรณ์การพยากรณ์คือหรือการคาดคะเน เกี่ยวกับสถานการณ์ต่างๆเพื่อที่จะเราจะเหมือนเราจะทำการทดลองเราก็คาดคะเนไว้ว่าผลการทดลองอันเนี้ยมันจะเป็นยังไงในอนาคตอย่างเงี้ยเหมือนเราปลูกต้นไม้อะเราก็ต้องคาดคะเนใช่ไหมว่าต้นไม้เนี่ยมันจะเป็นยังไงในอนาคตมันก็จะโตขึ้นอะไรอย่างนี้ ต่อไปเป็นทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ขั้นสูงหรือขั้นผสม มีทั้งหมด6ทักษะ ทักษะที่1ก็คือการตั้งสมมุติฐานตั้งสมมุติฐานยังไง ตั้งสมมุติฐานคือการคิดหาคำตอบล่วงหน้าก่อนการทำการทดลองนะโดยจะอาศัยจากการสังเกตความรู้หรือประสบการณ์เดิมของเรานะโดยคำตอบที่คิดล่วงหน้าเนี่ยเราจะไม่รู้เลยว่า เราจะยังไม่รู้ว่าหลักการของมันเนี่ยเป็นยังไงนะคะแล้วก็ไม่มีทฤษฎีมาก่อนเลย เป็นการตั้งสมมติฐานคือการคิดของเราว่ามันควรจะเป็นอย่างนี้อย่างนี้ อาจจะแบบ ตั้งขึ้นจากการลองผิดลองถูกของเรานั่นเองนะคะ ต่อไปเป็นทักษะการกำหนดนิยามเชิงปฏิบัติการยังไงเหรอ เป็นการกำหนดความหมายและขอบเขตของสิ่งต่างๆนั่นเองนะคะก็คือสิ่งต่างๆที่อยู่ในสมมุติฐานเนี่ยเกี่ยวข้องกับการทดลองเพื่อให้เกิดความเข้าใจตรงกัน สามารถสังเกตหรือวัดได้นะโดยใช้คำอธิบายนะต่อไปเป็นทักษะการกำหนดและควบคุมตัวแปร ตัวแปรก็คือกำหนดตัวแปรต้นตัวแปรตามนะแล้วก็ตัวแปรควบคุมที่ต้องควบคุมให้ได้โดยต้องให้สอดคล้องกับสมมุติฐานนะต่อไปเป็นการทดลองการทดลองก็คือกระบวนการการปฏิบัติและการออกแบบแล้วก็การวางแผนการทดลองเพื่อให้ได้คำตอบจากสมมุติฐานที่เราตั้งไว้นะจะประกอบไปด้วย3ขั้นตอน3ขั้นตอนขั้นตอนที่1ก็คือการออกแบบการทดลองว่าเราจะทดลองในรูปแบบไหนการปฏิบัติการทดลองเราก็เริ่มลงมือปฏิบัติข้อสุดท้ายเป็นการบันทึกการทดลองก็คือเราทดลองสิ่งนั้นเสร็จแล้วเราก็บันทึกลงสมุดว่าผลที่เกิดขึ้นจากการทดลองมันเป็นยังไง ต่อไปข้อ5การตีความหมายและก็ลงข้อสรุปเป็นการแปลความหมายหรือบรรยายลักษณะและสมบัติของข้อมูลที่มีอยู่ รวมทั้งสามารถสรุปความสัมพันธ์ของข้อมูลได้ทั้งหมดนะสุดท้ายเป็นการสร้างแบบจำลองสร้างแบบจำลองยังไง เป็นการสร้างหรือใช้สิ่งที่สร้างขึ้นมาเนี่ยเลียนแบบหรืออธิบายปรากฏการณ์ สิ่งที่ศึกษาหรือสนใจแล้วก็เพื่อที่จะนำเสนอเป็นข้อมูลแนวคิด ให้เป็นความคิดรวบยอดเพื่อให้ผู้อื่นเข้าใจในรูปแบบต่างๆอย่างเช่นชิ้นงานมันจะออกมาเป็นชิ้นงานเป็นสิ่งประดิษฐ์ที่เราประดิษฐ์ขึ้นหรืออาจจะมาในรูปแบบกราฟรูปแบบรูปภาพหรือเป็นรูปแบบของข้อความก็ได้ นะคะ ต่อไป สุดท้ายเรื่องจิตวิทยาศาสตร์จิตวิทยาศาสตร์คืออะไรก็คือลักษณะพฤติกรรมของแต่ละคนที่เกิดขึ้นจากประสบการณ์ที่ได้จากการศึกษาในเรื่องต่างๆโดยใช้กระบวนการทางวิทยาศาสตร์ในการศึกษา นะ ซึ่ง เช่น จิตเป็น ความใจกว้างเป็นคนใจกว้างมีบุคคลที่ยอมรับรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่นอยู่เสมออย่างนี้ ซึ่งจิตวิทยาศาสตร์เนี่ยจะประกอบไปด้วยลักษณะต่างๆนะคะเช่นความมีวินัยความละเอียดรอบคอบความมีเหตุผลความใส่ใจใฝ่เรียนรู้ความอดทนความรับผิดชอบความซื่อสัตย์การยอมรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น อย่างเช่นในรูปภาพเขาเป็นคนใจกว้างใช่ไหมเป็นบุคคลที่ยอมรับและรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น เป็นคนมีความละเอียดรอบคอบเป็นบุคคลที่มีการวิเคราะห์ไตร่ตรองข้อมูลนำข้อมูล และมีความละเอียดรอบคอบก่อนการตัดสินใจเวลาจะทำการบ้านเราก็ต้องอ่านก่อนให้มันเรียบร้อยอ่านเสร็จก็ต้องค่อยตอบคำถามขึ้นมา ต่อไปเป็นคนมีเหตุผล เหตุผลยังไงก็คือเวลาเราจะอ้างอิงอะไรขึ้นมาเราก็ต้องมีแหล่งอ้างอิงอย่างเช่น search อันนี้มาแล้วว่าอันเนี้ยมันคือความหมายของมันจริงๆเราไม่ได้คิดขึ้นมาเองอะไรอย่างนี้นะคะ ต่อไปเป็นคนที่มีความพยายามเป็นบุคคลที่ไม่ท้อถอยกับอุปสรรคกับความล้มเหลวการทำงาน จะมีความแน่วแน่ในการทำงานจากนั้นก็คือเป็นคนที่มีความมุ่งมั่นในการทำงานนั่นเองมีความรับผิดชอบรับผิดชอบยังไงรับผิดชอบต่อการงานที่ครูสั่งต่อการบ้านที่ครูสั่งไป เป็นคนที่มีความซื่อสัตย์เป็นบุคคลที่สังเกตและบันทึกข้อมูลต่างๆตามความเป็นจริงโดยไม่ลำเอียงหรือมีอคติต่อข้อมูลนั้นๆนะคะ